สวัสดีครับโจ๊กเมืองเสครับคลิปนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับวันนี้ขออัปเดตนิดนึง หลังจากที่ กระแสเรื่องท่อนะครับมาแรงนะครับช่วงนี้นะครับ ใครที่กำลังทำรถเสียงดังรถแว้นนะครับระวังไว้ดีนะครับ ช่วงนี้เขาตามถึงบ้านนะครับ หลายท่านนะครับมีคนถามเข้ามาวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องหม้อน้ำนะครับ มีคนถามผมว่าใส่หม้อน้ำรุ่นไหน หลายท่านถามเข้ามาเดี๋ยวให้ดูกันเลย เป็นหม้อน้ำ CBR นะครับ หม้อน้ำ CBR นะครับหม้อน้ำสร้างนะครับ นี่ครับ มีคนถามผมเข้ามาว่าต้องตัดตรงไหนต้องแต่งตรงไหนนะครับ หลายท่านถามมามาดูกันเลยคลิปนี้ผมจะให้ดูว่าตัดตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลย ต้องได้ตัดได้แต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยคลิปนี้ ให้หายสงสัย เรื่องท่อนะครับใครที่ใส่ท่อเสียงดังนะครับระวังไว้นะครับ ที่ผมไม่ลงคลิปนานคือไม่ได้รถออกจากบ้านนะครับ ออกไปไม่ได้นะครับ ขนาดอยู่ในบ้านเขายังตามมายกเลยนะครับ แกะนะครับวิธีการแกะนะครับจะไปแกะค่อยนะครับแกะเบาๆนี่มันแตกนะครับต้องแกะแรงๆแบบนี้นะครับนี่นะครับดึงออกเลย อ่ะมาดูเดี๋ยวผมให้ดู ลักษณะหม้อน้ำนะครับมันก็จะอยู่อย่างนี้ นี่ครับ คือของหม้อน้ำเรามาไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งนะครับหม้อน้ำมาเดิมๆมายังไง มันก็อยู่แบบนั้นนะครับไม่ต้องได้แต่งหม้อน้ำนะครับ สิ่งที่เราต้องแต่งคือนี่เลยครับ นี่ครับ ผมให้ดู ปกติแล้วนะครับ มันจะมีเดือยล็อกนะครับสำหรับ ข้างหม้อน้ำโซนิกนะครับ ของโซนิกมันจะมีหูล็อกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับคือมันจะแคบกว่านี้นะครับมันจะมีรูนะครับเล็กๆไว้คอยเสียบเดือยนะครับของปีกข้างนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้ถ้าเราต้องตัดคือเราต้องตัด ปีกนะครับ นิดหน่อยนะครับแล้วก็นี่ครับทรงของหม้อน้ำนะครับ นี่ครับปาดแค่นิดหน่อยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับแค่นี้ก็ใส่ได้ครับ ไม่ต้องไปแต่งเยอะนะครับ ถ้าใส่ก็เสียบเข้าไปเลยมันก็จะอยู่แบบนี้ของมันนะครับนี่ครับมันจะลงข้างล็อกแบบนี้พอดีนะครับนี่ครับสิ่งที่ผมตรงที่ผมปาดนะครับ มันจะพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกฝั่งถ้าฝั่งนี้เราก็ปาดเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องปาดเพิ่มแค่ ฝาปิดนะครับตรงฝาปิดหม้อน้ำนะครับแต่ตัวนี้ผมปาดเยอะไปหน่อยนะครับ นี่ครับ เพื่อที่จะให้มัน ชิดๆกันนิดนึงนะครับ ถ้าปาดน้อยๆนี่ มันจะอ้านะครับเวลาปีกข้างตรงนี้นะครับมันจะอ้าออกมานะครับมันจะ ง้างนะครับ เราต้องปาดให้มันชิดๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาย้ำคลัตช์นะครับ เหลือย้ำคลัตช์นะครับ ช่วงนี้ผมขี่ไม่ได้นะครับ ก็จอดอยู่อย่างนี้นะครับในบ้านตลอด คอมเมนต์นะครับมีใครสงสัยอะไรอยากให้ผมทำอะไรให้ดูนะครับคอมเมนต์มานะครับ ช่วงนี้งดซิ่งไปก่อนนะครับ สงสัยต้องถอดอะไรขายแล้วมั้งผมว่า ฝากกดติดตามเพจด้วยนะครับข้างล่างนะครับล่างคลิปวิดีโอนะครับ ท่อนี้ก็ต้องได้ถอดนะครับรอท่อเดิมมาก่อนนะครับเดี๋ยวพาเอาไปซิ่งนะครับ ประมาณ 2-3 วันนะครับท่อถึงจะมาถึงที่ไม่ลงคลิปก็เพราะแบบนี้เลยครับช่วงนี้พ่อเขาเอาจริงนะครับตำรวจเอาจริง เดี๋ยวเรามาตามกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมจะมาอัปเดตนะครับต่อไปผมก็จะทำเครื่องแล้วนะครับ เครื่องเดิมไม่ค่อยมันแล้วนะครับ วิ่งไม่แรงนะครับคันนี้วิ่งได้ประมาณ 80-90 นะครับ แต่เครื่องเขาดีมากนะครับตอนนี้สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับตอนเช้าแบบนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบนะครับ
อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ